สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับเชอรี่เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเชอรี่จะพามาดูนะคะ รถเข้าใหม่นะคะ Toyota Sienta นะคะ 1.5G ปี 19 นะคะ คันนี้ได้เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็เป็นรถอเนกประสงค์นะคะ MPV เนาะขนาด 7 ที่นั่งนะคะสำหรับครอบครัวนะคะ ที่มีหลาย ๆ ท่านนะคะ คันนี้เนี่ยตอบโจทย์มากเลยนะคะ คันนี้นะสำหรับใครนะคะที่อยากได้รถก่อนสงกรานต์ก็ติดต่อเข้ามาด่วนๆเลยนะคะ เวลากลับบ้านสงกรานต์อะไรเงี้ยค่ะ มันเดินทางไกลเนาะก็ต้องการที่รถที่ขนาดใหญ่นะคะค่าเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาตั้งขายเนาะ 469,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครนะคะ ที่กำลังมองหานะคะรถ7ที่นั่งนะคันนี้ก็ตอบโจทย์เลย คันนี้นะคะรถเนี่ยยังไม่มีการปรับสภาพนะคะเพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะเชอรี่เนี่ยมาถ่ายให้ดูกันก่อนนะคะ ยังไม่มีการทำสปารถกันเลยนะคะเชอรี่นะคะจะพาไปดูในส่วนของด้านหน้าก่อน สำหรับด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะจะได้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีขอบสีโครเมียมนะคะ แล้วก็มีโลโก้นะสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ไฟคันนี้นะคะได้ไฟหน้านะคะ แบบโปรเจคเตอร์นะคะ สวยๆใสๆปิ๊งๆเลยนะคะ ขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ยังไม่มีการชำระล้างสปารถเนี่ยยังสวยยังใสเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยค่ะ คันนี้นะคะออปชั่นจัดเต็มแน่นอนค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ คันนี้นะคะกระจกนะคะได้เป็นสีขาวนะสีเดียวกับตัวรถนะคะ พับเก็บแบบไฟฟ้ามีนะคะ ไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะคันนี้นะคะ ได้เป็นฟิล์มเดิมนะคะ จากโตโยต้าเลยนะคะ เห็นไหมแล้วก็มือจับเนาะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ ไปดูภายในกัน สำหรับภายในนะคะจะได้เป็นโทนสีดำแบบนี้นะคะ ได้เป็นเบาะผ้าเนาะที่รองรับสรีระของเราได้ดีมากๆเลยค่ะเบาะผ้าเนาะจะเป็นสี two-tone นะด้านตรงกลางก็เป็นสีออกคล้ายๆน้ำตาลนะคันนี้นะคะรถเนี่ยขนาด7ที่นั่งเนาะสามารถพับเบาะได้นะคะ ด้านหลังนะไว้เก็บสัมภาระนะคะ ไว้เก็บของนะคะสำหรับเดินทางนะคะแอร์เนี่ยอยากจะบอกว่าแอร์เนี่ยเย็นๆฉ่ำๆแน่นอนนะคะแอร์นะปรับได้ถึง4ระดับเลยนะแล้วก็เครื่องเล่นนะคะ วิทยุเนาะสามารถฟัง FM นะคะ AM MP3 นะได้เลยนะคะหรือจะบอกว่าเครื่องเล่นเครื่องเยอะมากเลยนะคะแอร์ปรับได้ถึง4ระดับแอร์เย็น แอร์อย่างที่บอกเนาะเย็นๆฉ่ำๆแน่นอนนะคะ แล้วก็เกียร์นะคะ จะได้เกียร์แบบออโต้แบบ CVT นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะ มีที่วางแก้วให้1ช่องนะคะ คันนี้นะคะภายในนะสะอาดสะอ้านนะคะกว้างขวางมากๆเลยนะคะคันนี้นะพวงมาลัยนะคะจะได้เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านนะคะ เนื้อพวงมาลัยสวยเนียนเนาะแล้วก็ข้างๆเนาะมีที่วางแก้วนะคะ ให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะไมล์เพียง 110,000 โลเท่านั้นนะคะ รถ7ปี รถเนี่ยประมาณ 5-6 ปีนะคะ ไมล์เพียง 100,000 โลนะคะ 110,000 โลเท่านั้นเองนะคะคันนี้นะต่อปีเนี่ยไม่เท่าไหร่เองนะคะ แล้วก็เป็นรถประวัติมือเดียวนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 8,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเชอรี่ขอลดเสียงแป๊บหนึ่ง นะคะ เห็นไหมคันนี้ไมล์เพียง111,000โลเท่านั้นนะคะ คันนี้นะออปชั่นจัดเต็มนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถ7ที่นั่งเนาะรถอเนกประสงค์เนี่ยคันนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 8,000 ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียง 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นค่ะ ออปชั่นจัดเต็มนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผงประตูนะคะ แผงประตูเนี่ยไม่มีริ้วไม่ในส่วนของแผงประตูนะไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ แล้วก็กระจกนะคะ4บานนะคะ ปรับไฟฟ้าด้านคนขับด้านออโต้มาเดี๋ยวเราไปดูในห้องส่วนห้องผู้โดยสารกัน ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางมากเลยนะคะ สามารถนั่งได้เนี่ยถึง 7 ที่นั่งเลยนะคะ ภายในนะคะ กว้างขวาง body กว้างๆแบบนี้เลยสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหานะคะ รถช่วงกลับบ้านเนาะรถช่วง กลับบ้านสงกรานต์นะคันนี้ก็ตอบโจทย์เลยค่ะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ ทักมาปรึกษานะคะ สอบถามอะไรเพิ่มเติมได้ค่ะเชอรี่นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยค่ะ อยากเช็คเครดิตอะไรนะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถาม ได้เลยนะคะ รถเนี่ยเป็นรถประวัติศูนย์แน่นอนนะคะ เป็นรถนะคะ เป็นรถประวัติศูนย์แน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดทั้งสิ้นและโครงสร้างเดิมนะคะ จากโรงงานแน่นอนนะคะ หากใครนะคะซื้อไปเนี่ยจะบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของท้ายด้านรถกัน สำหรับท้ายด้านหลังนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำใดทั้งสิ้นเลยค่ะ ท้ายเนี่ยไฟท้ายนะสวยๆใสๆปิ๊งๆเลยนะคะ ด้านหลังเนี่ยสภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำรับประกันมากๆเลยค่ะ บริษัทเรานะคะและคัดรถสวยคุณภาพเกรด A นะ ด้านหลังนะคะจะมีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดนะคะ มีไฟทับทิมซ้ายขวาให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน เปิดมาด้านในเนาะภายในนะคะ ถ้าจะใส่ของหรืออะไรก็สามารถพับเบาะได้เลยนะคะ แล้วก็สภาพภายในนะคะ สมบูรณ์นะคะ ภายในสะอาดสะอ้านนะ คันนี้นะคะจะได้เป็นยางอะไหล่แถมมาให้ด้วยนะคะ ยางอะไหล่คันนี้นะคะจะได้แม่แรงเนาะหรือว่าที่เปลี่ยนยางอะไหล่แถมมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะภายในเนาะสะอาดสะอ้าน body กว้างเลยนะคะ แล้วก็ด้านสำหรับด้านข้างนะคะ มีที่วางแก้วนะคะ ด้านข้างเนี่ยให้ด้วยเลยนะคะ สะดวกสบายมากค่ะ เป็นรถอเนกประสงค์นะคะ7ที่นั่งใครได้ไปนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหานะคะ รถมือ2นะเป็นรถยนต์7ที่นั่งนะคะ กับเบียดกันนะคะคันนี้นะคะ ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะจะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ VVTi นะเครื่องยนต์คันนี้นะคะ4สูบขนาด 1.5 ลิตรนะคะ 108 แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเนี่ยได้ถึง E20 เลยคันนี้นะคะ อย่างที่เชอรี่บอกนะยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะคะก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะรถเพิ่งเข้าใหม่นะเชอรี่มาถ่ายให้ดูสดๆร้อนๆเลยนะคะ ถ้าได้ปรับสภาพรถเนี่ยรับรองนะคะ ใหม่ๆเอี่ยมๆนะคะ สวยกริบแน่นอนนะคะ ในส่วนของด้านแก้มขวานะเม็ดน็อตนะคะ ยังเดิมๆนะคะ ไม่มีแกะไม่มีแงะไม่มีไขออกมาเลยนะคะ สภาพเดิมนะคะ จากโรงงานนะคะ ในส่วนของ ด้านคานนะคะ ข้างข้างหม้อน้ำเนี่ยไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำใดทั้งสิ้นเลยค่ะ สภาพสมบูรณ์นะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ รับประกันนะคะ ในส่วนของพลิกคว่ำจมหนัก ชนหนักพลิกคว่ำเนี่ยไม่มีเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะ ไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ในส่วนของคานนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะเม็ดนะ เม็ดน็อตนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เบ้าโช้คนะคะ ยังอยู่ในสภาพเดิมจากโรงงานนะใครจะบอกว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคา แล้วรถเนี่ยขนาด 7 ที่นั่งนะคะ คุ้มแล้วรถเนี่ยขนาด 7 ที่นั่ง แล้วรถเนี่ยขนาด 7 ที่นั่งนะคะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 469,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 6,000 บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ออกรถ0 บาทได้เลยสำหรับใครที่กำลังมองหารถ7ที่นั่งนะ คันนี้นะคะ ตอบโจทย์นะ เป็นรถอเนกประสงค์นะคะ 7 ที่นั่งนะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์ 094029 ค่ะ 7282 ค่ะ หรือว่า add ไลน์ตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เบอร์นี้นะคะสามารถ add ไลน์เชอรี่มาได้เหมือนกันนะคะ หากใครนะคะอยากมาดูรถนะคะ มาดูได้ค่ะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ซอยเสไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีจังหวัดกรุงเทพค่ะ หากใครไม่สะดวกเดินทางมานะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ ทุกที่ทุกจังหวัดและก็มีบริการนะคะ ส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่นะคะ รถสวยๆนะคะ ผ่อนราคาถูกๆนะคะ ได้ที่เชอรี่เพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ